กำลังดูอยู่ มันมาตั้งนานแล้วน่ะก่อนที่กูจะดูเนี่ย
ตอนได้โปรดฟังฉันก่อน
ก็กูจะดูโรบคาร์ โพลีทำไมวะ
เอาละมิกกี้คราวนี้เทคอนกรีตลงได้เลยนะ
จะรอชอช้างหรือทอชิง
ครับ
มีจะชอช้างไปช้างอย่างนี้
สวัสดีมิกกี้
สวัสดีโพลี่
สวัสดีครับคุณบิลเดอร์
สวัสดีโพลี
คุณคงวุ่นกับติดตั้งท่อประปาสินะครับ
พวกเราต้องติดตั้งทั้งหมด3 จุดเลยนะเพราะงั้นก็เลยต้องเร่งมือกันหน่อย
ครับ
เจอ
รู้ว่าคุณกำลังรีบ
ใจปาก
แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
ได้เธอไม่ต้องห่วงหรอก
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
โชคดีนะ
แล้วเจอกันนะโพลี่ คุณบิลเดอร์ครับผมเทคอนกรีตเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ไหนดูสิ ว้าวทำได้ดีมากเลยมิกกี้
ขอบคุณมากครับ
ดัมโบ้กับโป๊กำลังรอพวกเราอยู่ทางโน้นรีบเทคอนกรีตให้เสร็จกันดีกว่านะ
ครับ
ทุกคน คุณบิลเดอร์ พวกเธอทำงานเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราเหลือแค่เทคอนกรีตอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับพวกเธอทำได้ดีมากเลยมิกกี้กับฉันก็ใกล้จะเสร็จแล้วพวกเธอกลับกันก่อนได้เลยนะครับไว้เจอกันนะครับ มิกกี้เทคอนกรีตลงมาได้เลยนะ
ครับ เสียงเตือนคอนกรีตคงจะหมดแล้วล่ะครับ
งั้นเหรอเดี๋ยวเธอไปเติมคอนกรีตมาก่อนแล้วกันนะฉันจะรอเธออยู่ที่นี่ก็แล้วกัน
ครับผมจะรีบกลับมานะครับ ไม่อยากเชื่อว่าคอนกรีตจะหมดเร็วแบบนี้ นั่นโรดี้กับเบนนี่ ว้าวยอดไปเลยโรดี้ นี่ พวกเธอทำอะไรกันน่ะ คือว่า
เฮ้ย ทำไมถึงไปนานนักล่ะนี่ระหว่างรอเอาแบบมาเช็คดูอีกรอบดีกว่าเฮ้ยหายไปไหนอันนึงล่ะเนี่ยต้องทำตกตรงเมื่อกี้แน่เลยต้องรีบไปหาก่อนแล้วแต่ว่าต้องเฝ้าที่นี่เอาไว้นี่นะเอ๊ะ
คุณบิลเดอร์ครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ
โอลี่มาได้เวลาพอดีเลยนะคือว่าฉันต้องไปหาแบบก่อสร้างแต่ว่ายังไปไหนไม่ได้เพราะว่าฉันต้องเฝ้าที่นี่เอาไว้นะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณรีบไปเถอะครับ ผมจะดูแลที่นี่ให้เอง
ถ้างั้นก็ ขอบใจเธอมากเลยนะโพลี่
ใจเสียง
ด้วยความยินดีครับ
ตาย ฟัง
พวกนายชอบก่อความวุ่นวายอยู่เรื่อยเพราะพวกนายสองคนฉันถึงต้องกลับมาเทคอนกรีตใหม่อีกรอบนึงพวกนายทำให้ฉันโมโหสุดๆแล้ว
เอ๊
คุณบิลเดอร์
ไหนว่าจะไปเติมคอนกรีตยังไงล่ะเธอมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย
คือว่าอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
คุณปู่ครับพวกเรากำลังเดินเล่นกันอยู่ดีๆมิกกี้ก็มาดูพวกเราเฉยเลยอะครับใช่ครับพวกเรากลัวมากว่าไงนะคุณบิลเดอร์ครับฟังผมอธิบายก่อน
อ๋อ ไม่ต้องพูดเลยเด็กๆพวกเธอกลับบ้านกันไปก่อนแล้วกันนะมาเล่นใกล้ๆไซต์ก่อสร้างมันอันตราย
ครับ
มิกกี้เธอไปเติมคอนกรีตแล้วรีบกลับมาที่ไซต์งานเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ตรงนั้นไง
เขาไม่ยอมฟังเหตุผลฉันเลยแถมยังต่อว่าฉันอีก
มิกกี้ต่อว่าพวกเด็กๆอย่างนั้นเหรอครับ
ก็ทำนองนั่นแหละ
เขาต่อว่าเด็กๆเรื่องอะไรอะครับ
เรื่องอะไรฉันก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ามิกกี้ควรจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้หน่อยนะ
โอ้โอ้
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยนึงอะ
มิกกี้
สวัสดีโพลี่
สวัสดีมิกกี้ฉันรู้เรื่องจากคุณบิลเดอร์แล้วนะตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คือว่าฉันดุเด็กๆเพราะว่าพวกเขาเหยียบคอนกรีตที่ยังไม่แห้งนะแต่ว่าคุณบิลเดอร์ไม่ยอมฟังฉันแถมยังต่อว่าฉันใหญ่เลย
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ่ะอย่าคิดมากนะมิกกี้คุณบิลเดอร์จะต้องเข้าใจนายถ้านายบอกความจริงกับเขา คุณบิลเดอร์กำลังรอนายอยู่นะรีบกลับไปเถอะแล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง
เข้าใจแล้ว ต้องเป็นแบบนี้ทุกทีเลยทำไมต้องเป็น
อ๋อ เด็ก
พี่โพลี่
ๆสวัสดี
สวัสดีครับ
และลูกบอลกันอยู่เหรอ
ครับ
เด็กๆคือว่าพี่มีเรื่องอยากจะถามพวกเธอหน่อย
อะไรเหรอครับ
ก่อนหน้านี้พวกเธอไปทำคอนกรีตที่ยังไม่แห้งให้มันเป็นรอยหรือเปล่าฮะ
ครับ คือว่า
จริงอย่างที่มิกกี้บอกเอาไว้เลยพวกเธอรู้ไหมว่าพี่มิกกี้ถูกคุณบิลเดอร์ดุเพราะว่าเรื่องนี้ด้วยนะ
ครับ
ถ้าพวกเธอบอกความจริงตั้งแต่แรกพี่มิกกี้ก็คงไม่ถูกคุณบิลเดอร์ดุเอา
พวกเราขอโทษครับ
ตอนนี้คงจะสำนึกผิดกันแล้วใช่ไหมต่อไปต้องจำเอาไว้แล้วก็ไม่ทำแบบนี้อีกนะแต่ว่าทางที่ดีไปบอกความจริงคุณบิลเดอร์เถอะ
อะไรนะเป็นความจริงเหรอเนี่ย
ครับพวกเราไม่กล้าบอกความจริงกับคุณปู่เพราะกลัวคุณปู่จะดุพวกเรานะ
เฮ้ยฉันทำผิดพลาดครั้งใหญ่แล้วมิกกี้คงจะเสียใจมากที่โดนดุ
ถ้ามิกกี้กลับมาก็รีบคุยกับเขานะครับเมื่อกี้ผมสวนกับเขาเขาเศร้ามากเลย
ก็ได้ขอบใจมากเลยนะโพลี่ฉันได้รู้ความจริงเพราะเธอแท้ๆขอบใจเด็กๆมากนะที่มาบอกความจริงฉัน
ไม่เป็นไรครับ ทำไมต้องเป็นฉันด้วย ไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อยอะ ฉันไม่อยากจะกลับไปทำงานเลย เขาคงจะรอฉันอยู่แน่เลย ฉันเกลียดคุณบิลเดอร์ที่ไม่ยอมฟังเหตุผลของฉัน นะ แกล้งให้เขารอต่อไปดีกว่า ดีละฉันก็กลับมาใหม่จะดีกว่านะฉันจะไปหาที่หลบให้เขาตามหาฉันให้ทั่วเลย ไปซ่อนในนั้นก็แล้วกัน
มันควรจะให้ใครได้รับก่อนดี ให้ใครได้รับก่อนดี จะให้หมอทั้งหมดก่อนเลย
แบบนี้เขาจะได้หาฉันไม่เจอแน่นอน วันนี้เขาก็จะได้ทำงานไม่เสร็จยังไงล่ะ
จำเป็นจะต้องปลอดภัย
จริงเหรอคุณบิลเดอร์กับมิกกี้เข้าใจกันผิดอย่างนั้นเหรอ
คุณบิลเดอร์คงจะปรับความเข้าใจกับมิกกี้ไปแล้วล่ะนะ คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ
แต่ว่ามิกกี้คงจะเสียใจมากเลยนะ
ถ้าเจอโรดี้กับเบนนี่คราวหน้าฉันจะต่อว่าเขาให้เข็ดเลย
<laughs> ไม่ต้องหรอก โรดี้กับเบนนี่สำนึกผิดแล้ว
ฉันดีใจนะที่คุณบิลเดอร์ยอมฟังเหตุผลของโพลี่นะ
สรุปอย่างที่ผมสรุปนั่นแหละครับ ว่าควรจะฉีดวัคซีนให้เร็ว
ทำไมมันมืดแบบนี้ล่ะ โอ้ยแย่แล้วมีทางออกไว้ช่วยเหรอ จะทำยังไงดีล่ะน่ากลัวจังเลย ปูนมันแข็งจนแกะไม่ออกแล้ว
มิกกี้
ทำยังไงดี
ไหน
โอ้ก็คงจะรอฉันอยู่นานมากแน่ๆเลยถ้ารู้ว่าฉันมาซ่อนเขาคงจะดุฉัน ทำยังไงดีล่ะ
แล้วเขาหายไปไหนของเขาล่ะนี่ไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ
คุณบิลเดอร์
อ๋อ
ผมอยู่ตรงนี้ครับ
มิกกี้ เกิดอะไรขึ้นนะเธอเข้าไปในนั้นได้ยังไง
ผมออกไปไม่ได้เพราะว่าเทคอนกรีตขังตัวเองเอาไว้ผมกลัวจริงๆนะครับคุณบิลเดอร์
ก่อนนะฉันจะแจ้งทีมกู้ภัยเดี๋ยวนี้ล่ะ
ค่ะหน่วยกู้ภัยจินพูดสายค่ะคุณบิลเดอร์ ว่าไงนะคะเข้าใจแล้วค่ะจะรีบส่งทีมกู้ภัยไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะเหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินมิกกี้ติดอยู่ในอุโมงค์ออกมาไม่ได้สมาชิกทุกคนรีบออกไปช่วยเขาเร็วๆเข้าเถอะ
รับทราบ
ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกนะ มากันแล้ว
ย่า
บิลเดอร์
มิกกี้อยู่ในนี่
โอลี่ช่วยฉันด้วย
ไม่ต้องห่วงนะมิกกี้ พวกเราจะช่วยนายออกมาอย่างปลอดภัยเองรอย พวกเราต้องพังคอนกรีตนี่ไปก่อนน่ะ
เข้าใจแล้ว เอาละ
มิกกี้ถอยไปก่อนนะ มันอันตราย
เข้าใจแล้ว
เริ่มเลยรอย
โอเค
พวกเรายกคอนกรีตออกไปได้เลย มิกกี้ เรียบร้อยแล้วนะ ออกมาได้แล้ว
ขอบใจมากเลยนะโพลี่ ฉันโกรธมากก็เลยอยากจะไปซ่อนตัวอยู่สักพักหนึ่งนะ
แบบนี้นี่เอง
มิกกี้ ฉันรู้เรื่องจากโรดี้และเบนนี่แล้วล่ะนะ ฉันต้องขอโทษเธอจริงๆที่ไม่ฟังเหตุผลของเธอซะก่อน
ผมก็ต้องขอโทษคุณนะครับ
ไม่หรอก ฉันดีใจนะที่เธอไม่เป็นอะไรมากนะ
แล้วว่าแต่คุณบิลเดอร์ครับ งานก่อสร้างของคุณจะทำยังไงต่อไปล่ะ
ไม่เป็นไรหรอก พรุ่งนี้ค่อยทำให้เสร็จก็ได้
ดีจังเลย คุณบิลเดอร์ครับ ผมว่ามันจะออกมาแล้วครับ
อะไร
ขอโทษทีนะฉันอั้นไม่อยู่จริงๆอ่ะ ขอโทษนะ